สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสุคนเด้อ ชาวยูทูบ FC สุคน สวัสดีทั่วโลกทั่วไทยค่ะ สวัสดีพี่ยู สวัสดี AI Hello everyone for watching. Thank you so much. Welcome the my house Duangduean Thank you. สวัสดีค่ะ คุณครูซิ่งมารับชมรับฟังด้วยค่ะ ไปไหนมา ไปไหนมาลูก ฮะ ไปนอนเฝ้าเจ้า สวัสดีครับ ฮะ ไปไหนมาลูก ไปไหนมา หืม นอนเฝ้าเจ้าเกี๊ยวเหรอ ไปหาเจ้าเกี๊ยวมาเหรอ หืม หาเจ้าเกี๊ยวมาเหรอ หืม นอนเฝ้าเจ้าเกี๊ยวเหรอ หืม แอบไปมองเจ้าเกี๊ยวใช่ไหม หืม เกี๊ยวอยู่ในกรงแอบมองเขาเหรอ หืม แอบมองเขาเหรอ แอบมองเจ้าเกี๊ยวเหรอ สวัสดีพี่น้อง ขอบคุณที่แวะมาเยี่ยมชมทักทายให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะลุงโหมด ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงโหมดมาให้กำลังแรงใจ สวัสดีค่ะลุงโหมด ขอบคุณเด้อลุงโหมด เป็นนัมเบอร์วันคนแรกเลย นัมเบอร์วันคนแรกเลย ขอบคุณเด้อ กดต้องอัพให้ สองไลค์แล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังแรงใจ โอ้ย ไปตัดหญ้ามามือพองอีกแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อ ลุงหมด